สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมนะครับ แล้วก็ชาว Facebook ทุกคน วันนี้นะฮะ ก็มาพบกับรายการ Racecing Boy episode 2 นะครับ วันนี้ รายการเราไม่ธรรมดา มาพามาเจอนี้เลยฮะ เชฟตัวใหม่เลยเชฟโรเล็ต All New นะเจ้าของรถนะฮะ คือพี่แอ APA นะฮะ <coughs> เดี๋ยว
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ว่า ฮะ เขางดออกสื่อแล้วนิดนึงนะฮะแต่ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูรถกันนะครับ อันนี้ยังไม่สตาร์ทเครื่องนะ นี่ไม่สตาร์ทเครื่องเลยเดี๋ยว เป็นไงฮะ เป็นไง เป็นไง โอเคป่ะ เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆรถนะฮะ ตัวนี้เป็นฝากระโปรงนะฮะ เป็น Kevlar นะฮะ ของอากาน่านะ เป็นเชฟตัวใหม่นะฮะ เดี๋ยวทะเบียนนะ ใครไปซื้อหวยแล้วนะ เดี๋ยวพาเดิน อันนี้เป็นตัว New All New เลยนะฮะ โคโลราโดนะฮะผม อันนี้ไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะ แต่คันนี้ไม่มีเครื่องเสียงนะฮะ ก็ โอเคนะฮะเจ็ดสาวบอไซเสียซ้ำนะ โอเคที่บอกวันนี้ ก็ คงต้องทำรายการคนเดียวนะฮะ เพราะว่าเจ้าของรถงดออกสื่อนะฮะ เพราะว่าไม่รู้เขินอะไร ส่วนแม็กนี่โหจะบอกว่าสวยมากดูครับ จัดเป็นเน้นๆ ของอะไรเนี่ย โอ้โหยอกฮะ Racing Wheel นะฮะ โอ้แม็กแท้เจแปนเลยนะครับผมณจุดๆนี้นะครับผม ทั้ง4ล้อเลยนะครับผม ทั้ง4ล้อนี่ก็จะเหมือนกันนะฮะ ทั้ง4ล้อนี่ก็เหมือนกันเลยนะครับผม ก็ดีไซน์โดยนะฮะช่างหนุ่มจันทบุรีนะครับผม ใหญ่ในวันนี้ก็ในคลิปก็จะเป็น รถของจันทบุรีซะส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนี่ก็จะ บอกเลยนะว่าด้านหลังของเชฟโรเลตครับที่ว่าเอ้ยโคโลราโดนี่ มันเป็นตัวใหม่เลย แล้วก็มันสวยมาก 2.5 double ดีเซลนะ เป็นเครื่องดีเซลนะฮะ อันนี้จะเป็นเครื่องเดิมนะครับผม เป็นเครื่องเดิม นะ แต่ว่าท่อนี่ รู้สึกว่า ท่ออยู่ไหนวะ อ๋อ ท่อซุกนะฮะ ท่อเขาเรียกว่าท่ออะไรอ่ะ ท่อแฟตนะ มันจะซ่อนเสียงแต่ว่าเสียงดังมาก นะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินดูอีกรอบหนึ่ง อีกรอบ
ดูฝั่งนี้
ฝากระโปรงนี่ตรงนี้มีจมูกด้วยนะแต่ว่ามันมืดไปหน่อย ก็จะคล้ายกับด้านข้างเมื่อสักครู่นะฮะแล้วด้านนี้ที่เติมน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะ รุ่นนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองฟังเสียงท่อดูและ สีสันภายในตัวรถนั้นจะเป็นยังไง ติดตามชมสักครู่ครับ นะเดี๋ยวเราจะให้เจ้าของรถมาพาสแป๊บหนึ่งนะครับผม เอาละครับตอนนี้ก็กำลังจะสตาร์ทเครื่องนะอันนี้เป็น นี่นะ จับล่าของมอนซ่านะตอนนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะเหล็กท้ายนี่ของสเก็ตนะ โอ้โหสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวเราจะพาชมเสียงท่อเสียงท่อเป็นไงบ้างเสียงท่อ ท่อของรุ่นอะไรฮะยี่ห้ออะไรท่อ T-Speed ครับผมเดี๋ยวเราจะพาชมด้านในรถนะฮะ มีไมค์วัดรอบ1 2 3 4 5 6 ตัวครับ จัดได้ว่าเด็ดสำหรับรถคันนี้นะฮะ ภายในนี่โอ้ต้องบอกว่าเบาะดูเบาะท่านผู้ชม เบาะนี่ ผมอยากจะเปิดไฟในรถให้สว่างกว่านี้มากนะฮะ แป๊บหนึ่งนะ ถ้ามองจากอันนี้ก็จะเป็นเบาะของรถแข่งเลยฮะเป็นไบรท์นะฮะ ไบรท์เจแปนเบาะแท้เลยนะครับผมณจุดนี้นะฮะ โอ้โหจะบอกว่า มันสุดยอดมาก แล้วยังใหม่มากดูนะฮะ ไมค์วัดรอบนี่ตรงนั้นนะฮะสำหรับตรงนั้นเฉพาะตรงนั้นนี่6ตัวมีตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะ ต้องบอกได้ว่าสีสันภายในของเชฟโรเล็ก โคโลราโดตัวนี้ มัน exclusive มากเลย ลองเหยียบดูสักนิดนะฮะ โอ้โหไม่เรียกได้ว่า ใช้ได้ฮะลองฟังดูครับท่านผู้ชม โอ้โห มันคำรามอะฮะมันแบบ เรียกได้ว่าแบบ คือ แอร์เย็นมาก แล้วสีสันภายในของไมค์วัดไมค์หน้าปัดหรือว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรนี่คือแบบ คือตัวนี้เป็นตัวที่ท็อปแล้วเป็นตัวที่ แรงมากนะฮะส่วนใหญ่พวก รถแข่งพวกวัยรุ่นนะส่วนใหญ่จะชอบตัวนี้แล้วก็จะเป็น D-Max All New สำหรับตัวนี้แล้วต้องบอกเลยว่า ถ้าคุณคิดจะซื้อ คิดไม่ผิดซื้อเลยนะฮะณจุดนี้ผมบอกเลยว่า ถ้าได้ลองขับแล้วคุณจะติดใจเมื่อกี้ไปลองขับมาแล้วรอบนึงแล้วว่าแบบ มันคือเหยียบได้มันมากแล้วแบบ คือคุณไม่ต้องไปทำเครื่องอะไรแล้วอ่ะ คือถ้าคุณจะแข่งอ่ะ คือโมอีกนิดเดียว คือมันสุดยอดอยู่แล้วนะฮะณจุดนี้ หมายว่ารอบนี้ก็แบบจัดได้เต็มมากนะณจุดนี้นะฮะ ผมจะบอกเลยว่า <laughs> มันคงจะ ใจไวโจเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวจะให้ไปดูใกล้ๆแต่ละอันนะฮะ มันสายพร้อมที่จะทำงาน 24 ชั่วโมงเลยนะฮะ นี่ฮะโบครับผม blower แต่ยังไม่ได้ยิงนะ อันนี้จะเป็นตัววัดกิโลนะฮะ option ของตัวนี้ก็จะมีเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัววัดกิโล ซึ่ง มันเป็นดิจิตอล ซึ่งมันเป็นลูกเล่นของตัวนี้ ซึ่งมันเป็นลูกเล่นของตัวนี้เลย นะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่ามันแจ๋วมาก อันนี้เป็นไวมัดรอบ นี่ขนาดยังไม่เร่งนะฮะ ไปที่เกือบ 1,000 รอบ ซึ่งอยู่ที่ 8,000 รอบแล้วนะฮะ นี่ไม่ได้เร่งนะฮะ คือ สตาร์ทเครื่องเฉยๆไป 8,000 รอบโดยไม่ต้องเร่งเลย นะฮะ ถ้าเหยียบออกตัวนี้อยู่ที่ 2,000 รอบเลยนะครับ เรียกว่าเชฟโรเลตตัวนี้นี่ นะฮะท่อก็จะอยู่ใต้นี้มันเป็นท่อแฟตนะฮะ ถ้าลองเหยียบดูนะฮะ ฟังเลยว่ากันเสียง เดี๋ยวคงบอกว่าติดใจกับเชฟโรเลต โคโลราโดคันนี้นะฮะ ราคานะก็ คงทราบกันดีอยู่นะฮะ สุดยอดเลยนะฮะจุดนี้เดี๋ยว ดับเครื่องแล้วนะครับผมได้ฟังเสียงท่อกันไปแล้วนะฮะ นี่ครับมีระบบเตือนภัยนิดนึงด้วย แจ๋วมาก คือไม่ได้ปิดประตูไง แล้วก็โอ้โหไฟหรี่จะดับอัตโนมัติฮะ ดับอัตโนมัติอ่ะ โอ้สุดยอดเลยนะถ้าปิดกุญแจนี่คือ มันจะยังไม่ดับมันจะโชว์ก่อนแล้วมันก็จะมีสัญญาณเตือนนะฮะแล้วก็มันจะดับอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ฮะมีสัญญาณเตือนไม่ได้ปิดประตูจะดังตลอดเวลาเลยจนกว่าเราจะปิดประตูอ่ะ มันแบบสุดยอดเลย สวยมากเลยเนาะภายใน อันนี้ก็เป็นโจ๊กนะฮะที่เคยออกรายการเราไปครั้งที่แล้วนะครับผม ก็สนใจในคันนี้เหมือนกันก็เดินมาดูนะครับ มัน option มันเยอะอะมันใช้ได้เลยเบาะนี่ สุดยอดเลย ออกเลยออกกล้องหน่อย นี่ฮะพี่โจ๊กคนเดิม โจ๊กกำลังสนใจกับรถอยู่นะครับใจเย็น เดี๋ยวถ้าปิดประตูปั๊บเงียบกิ๊บ ว่าจัดประเด็น โอเคฮะ <laughs> จันทบุรีสปีดแบ็กอาร์2โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็ จะ ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ติดตามรายการ Racecing Boy ได้ใหม่ใน episode ที่ 3 นะฮะ ว่าเราจะพาคุณไปซิ่งมันเสียว กับรถยี่ห้อไหน คันไหน และจะคลาสสิกหรือว่าจะรุ่นใหม่ จะแรงจะช้ายังไง ฝากติดตามด้วยครับ รายการ Racecing Boy โดยกีตาร์นิวเทมหรือว่ากีตาร์ดีนาลีนนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ ร้าน โจ๊กอินดี้ช็อปซึ่งเป็นสปอนเซอร์ รายใหญ่ของรายการเลยนะฮะ ก็คือพี่โจ๊กนั่นเอง พี่โจ๊กคงละลายนั่นเองนะฮะ ซึ่ง ตั้งแต่ episode แรกแล้วก็เป็นรถเขาเพราะว่า เขาเป็นคนที่สนับสนุนรายการเราโดยตรงเลยนะฮะ ต้องขอขอบคุณเขาจริงๆนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะฮะ สถานที่ถ่ายทำก็จะเป็นน้ำตกพิ้วนะครับผม ตรงนี้คือน้ำตกพิ้วเลย ก็มาเที่ยวมาชมกันได้นะฮะน้ำตกพิ้วยามค่ำคืนก็สวยสดงดงามแล้วก็บนเขาสละบาปครับท่านผู้ชมครับข้างบนนู้นนะฮะเดี๋ยวถ้ามาแล้ว โทรมาหาผมได้นะฮะหรือว่าจะมา chat box ก็ได้ผมจะพาไปเที่ยวชมบนเขานะครับ ซึ่งบนเขาเนี่ยจะบอกว่าถ้ามองลงมาจากบนเขาแล้ววิวมันจะสวยมาก นะฮะบนเขาแล้ววิวคือแบบคือเห็นทั้งเมืองจันทร์เลยนะฮะเห็นทั้งเมืองจันทร์เลยรอบเมืองจันทร์เลยแล้วเมืองจันทร์ตอนคืนสวยมากครับท่านผู้ชม อย่าได้พลาดเลยทีเดียวสามารถมองเห็นได้แบบ คืออยู่ในเมืองเลยอ่ะคือเห็นไกลมากแล้วแบบ คือผมเคยขึ้นไปสัมผัสด้วยตัวเองมาแล้วนะ แล้วไปนอนพักแรมเมื่อตอนหน้าหนาวเมื่อปลายเดือนธันวาเนี้ย ไปนอนพักแรมอยู่2 วันกับพวกน้องๆคือจะบอกว่ามันหนาวแล้วแบบ มันอินอ่ะคือถ้าพาแฟนไปแล้วไม่ได้นะเว้ยกูให้ตบเลยอะไรแบบเนี้ย <laughs> คือแบบอากาศมันหนาวหนาวมากแล้วแบบเย็นๆแบบ ก่อไฟผิงมันแบบโอเคอ่ะมันโอเคฮะท่านผู้ชม วันนี้ก็ โอเคนะขอลากันไป กับรายการ Racecing Boy นะหรือว่า Guitar Racing วันนี้ก็ จากไปกับเซฟ Colorado All New ตัวใหม่ สุดยอดเดี๋ยวจะพาชมรอบรถอีกคันนะ อีกรอบหนึ่ง You wish to say is claim is strong there. Yes, our light up to is come be that's so hot and to this thing always to side all light that's so hot and thing is come be left to not not the rose always night always dead this to racing racing boy. That's so hard, you got us night. When to side as it was like we don't like us, nothing. No, oh yes, Racing boy. โอเคครับวันนี้ก็ขอจากกันไปกับเชฟโรเล็ตแล้วเจอกันใหม่ episode หน้าครับผม บ๊ายบาย
เบียร์เดินรถกลับ รถกลับ